ก่อนบุญ ฝ่าสายลูกโอ้ยเล่นน้ำ พาผมลงนอนน้ำครับ เนี่ยออกจากคอกมาลงหนอง ลงสระข้างคอก ความสุข หวัดดีก่อนแล้วหวัดดีก่อนแล้ว น้องฟ้าใสครับเนี่ย อ้วนตักเลยนี่แม่กรบุญ นอนน้ำแล้วเขาขอกนอน ฟ้าใสมา โอเคครับสวัสดีครับ